ถ้านึกถึงสาวอังกฤษก็จะนึกถึงเคทมอสตัวแม่แน่ ๆ แล้วก็คาร่าเดลาวีนนะฮะ ชัดที่สุดของเขาจะเป็นลุคที่ดูไม่พยายามนะครับ ดูไม่ perfect ไม่กริปมาก เป็นลุค street style แต่มีความ expensive สุด ๆ มีลุคที่เป็นคุณหนูแบบบ้านรวย มีความ luxury เป็น high street แบบในลอนดอนนั่นเอง ผู้หญิงไทยควรจะนำมาปรับใช้ เราควรจะแต่งหน้าให้ดูไม่พยายามเหมือนตื่นขึ้นมาแล้วก็สวยแบบนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีตัวแทนของผู้หญิงในลุคแบบของ Burberry นะครับ เป็นลุคแบบ Londoner นะฮะที่ดูสวยแบบไม่พยายามนะครับ แต่เต็มไปด้วยความ luxury เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเธอคือใคร น้องพลอยเนี่ยจบอังกฤษไปอยู่มากี่ปี
4 ปีค่ะ เพราะว่าลอนดอนเนี่ยมันหลากหลายมาก หลากหลายสัญชาติ การแต่งตัวแต่งหน้าเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าสังเกตคนอังกฤษเนี่ยจะไม่ได้แต่งหน้าจัด อาจจะเลือก element ตาคิ้วหรือปากคือจะไม่ได้เยอะ
น้องพลอยชอบอะไรที่สุดในความเป็นแฟชั่นอังกฤษ
เพราะว่าทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง เราสามารถแต่งอะไรก็ได้ที่เราอยากแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราอยู่ผิดที่ ฉันอยากจะย้อมผมสีนี้ฉันก็จะย้อมแล้วฉันก็จะปกติ
คือถ้าเธอไม่ชอบก็คือปัญหาของเธอ
ใช่
ไม่ใช่ปัญหาของฉัน เออชอบนะแบบนี้
<laughs> ชอบมาก
วันนี้แต่งหน้ามาเองปะ
ใช่ค่ะ
แต่งเก่งนะคะ
เออขอบคุณค่ะชอบ
แปลว่าเราเป็นคนชอบ makeup
ชอบแล้วก็ไม่ชอบความรู้สึกโทรมจะแต่งน้อยหน่อยก็ได้ แต่ว่าขอให้ได้มีอะไรนิดหนึ่ง
คือไม่งั้นจะดูเหมือนโป๊เหมือนไม่ใส่เสื้อ่ผ้าถูกไหมฮะ
ใช ใช่ คือรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะ แต่ว่าแค่5นาที10นาทีเนี่ย เราก็ออกไปได้แล้ว Fresh Glow ของ Burberry นะคะ ชอบมากเพราะว่ามันเป็น base ที่มันจะทำให้ผิวเรา glow ถ้าเราไม่ทารองพื้นเปิดผิวเนี่ย มันจะดูเหมือนผิวบ่มแดดนิดนึง มันจะมีความวาวแต่ว่าละเอียดจะไม่ได้เป็นเม็ด glitter ใหญ่
ก็คือไม่ได้ทำให้หน้าดูบวมดูวาวมัน
ไม่ได้ดูน้ำมันอากาศร้อน จะเป็นวาวแบบเหมือนไปตากแดด
แต่ทำให้ดู dewy
แสงพระอาทิตย์กระทบตลอดเวลาอะไรเงี้ย
สมัยก่อนนะ <laughs> พี่อ่ะจะพยายามมากเลยคือต้องตื่นก่อนผู้ชาย <laughs> เพื่อมาแต่งหน้าแล้วลงไปนอนแล้วก็ทำเป็นว่าฉันตื่นมาฉันสวย I woke up like this <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับแฟนอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยคุณรีบตื่นมาก่อนก็ได้แล้วมาทาอันนี้นิดนึง
ได้นิด นึง สวยจริงค่ะอันนี้ยอมรับเนี้ย
ป้ายไปไม่ต้องส่องกระจกก็ได้นะเพราะว่าไม่ได้มีสีจริงๆเหมือนเป็นสกินแคร์บำรุงผิวก็จะทำให้ผิวดู
เหมือนทาครี ม
glow เบาๆแล้วก็ดูสุขภาพดี
ที่จริงมันละเอียดมาก มันเหมือนเราไฮไลท์อะค่ะ ตรงที่แสงกระทบอะ
ใช้แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนได้อาบน้ำหรือเพิ่งขึ้นมาจากสระน้ำใหม่ๆ เพราะว่ามันจะรู้สึกว่า fresh แล้วก็ชุ่มชื่น เป็น one color fits all ด้วยนะ คือใช้ได้กับทุกสีผิวอ่ะให้ดูเนื้อเนี่ย
ไม่ลอยแน่นอน
ไม่ลอยไม่ลอย ผู้ชายใช้ก็จะดู
มันจะดูอิ่มน้ำ
สิ่งที่พี่ชอบ makeup ของ Burberry นะ ถ้าเป็นงานผิวพี่ว่าผู้ชายอ่ะใช้แล้ว work โดยเฉพาะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดตัดโฆษณาแล้วค่ะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า The Check Collection พี่แนะนำว่าถ้าผู้ชายจะใช้ครั้งแรก
อืม
ผู้ชายเอาความเป็น glitter ออกไปก่อน ปัดไปเยอะๆ ออกหนึ่งรอบ แล้วให้เหลือเฉพาะที่เป็นบรอนเซอร์กับสี blush พี่จะใช้ปัดตรงช่วงแก้มปัดแล้วเนียนเลยนะ
เซอร์ใช่ไหมคะ ใช่ มันจะเป็นชมพูแบบสุขภาพดีอะชมพูหวานๆหน่อยแปลว่าใช้ได้ทุกวัน ทุกเฉดผิวก็ใช้ได้
เอาออกมาแค่สีเดียว
สีเดียว บรอนเซอร์ก็ดีมากค่ะ
ใช่ เป็นบรอนเซอร์ที่ปัดแล้วดูรวย ใช้แล้วผิวจะดูประณีต ดูหรูหรา
เนียบอะ
ดูเนี้ยบเพราะว่าเหมือนเขา seal ปิดผิวไปไม่รู้จะพูดว่ายังไง
จริง
คือพี่ใช้ตัว Fresh Glow แล้วไม่ต้องใช้รองพื้นแล้วนะ ปัดอันนี้ไปทั่วหน้า
สวยมากเหมือน
เหมือนเป็นการแบบ
ตื่นมาแบบนี้เลยจริงๆ
ใช่
เป็นเหมือน everyday look ที่แบบง่ายแล้วรวดเร็ว และงานดีผิวดี
อันนี้ก็จะได้ลุคที่ดูสวยดู expensive เชื่อชัย จะบอกว่า The Check Palette เป็นทั้ง blush แล้วก็ bronzer ในตลับเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ตอนนี้พี่ติดมาก
ชอบ
ตอนที่พาน้องกลับบ้านครั้งแรกเปิดออกมา ไม่กล้าใช้หน้าตาน่ารักมากเดี๋ยวเราลองให้น้องพลอยดูนะฮะ
มันสวยมาก
ว่าปัดออกมาแล้วเนี่ย ผิวจะ healthy ไง คุณไม่ต้องใช้เยอะนะ ปัดเบาๆนะฮะ
ตรงนี้เนาะแอปเปิล
ใช่ มันก็จะดูแบบเป็นผิวสุขภาพดี แล้วก็พาดสันจมูกมานะคะ ก็จะได้ลุคที่ดูไม่พยายาม แล้วหนูรู้สึกไหมว่าไม่เหมือนเป็นสีแก้มที่เป็นแป้งๆ แล้วแปะเข้าไปที่หน้า
ใช่มันเหมือนมันเกลี่ยไปให้ในตัว
ดูโปร่งดูเบา ถ้าเกิดว่าอยากได้ลุคที่แทนขึ้นนะ มาปรับ light ที่กรอบหน้าผากอีกนิดนึงนะ แล้วก็ปลายคางเบาๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะทำให้ดูแทนขึ้น ผิวน้องละเอียดมากเลยค่ะ <laughs> เป็นไงคะ ดูแพง ดูแบบว่าเป็นชายทะเลที่บ้านพักตากอากาศของเศรษฐี <laughs> ดู expensive นะฮะ ถ้าใครอยากได้ลุคผิวบ่มแดดนะฮะ ที่ปัดแล้วดู luxury นะครับ แล้วดูไม่พยายาม เชิญนะฮะเคาน์เตอร์ Burberry ทั้ง 5 สาขานะครับ กับ The Check Palette บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น Limited Edition ฉะนั้นเนี่ย น้องไม่น่าจะอยู่กับเรานาน หน้าตาน่ารักขนาดนี้อยากได้ต้องไวเชื่อชัย Liquid Lip Velvet ชื่อว่า Regiment Red เนื้อเขาจะมีความเหมือนเป็นมูส เหมือนเป็นวิปครีม
ใช่แต่จะไม่ matte ไม่ระคายเคืองปาก ไม่รู้สึกว่าแห้ง
ไม่แห้งสวยนะ ทาแล้วแบบหน้าก็จะดูลุคพุ่งมากอะปากก็จะดู expensive matte แต่ดูนุ่มนะ ดู soft
ชอบที่มันไม่ได้แบบแห้งแล้วแบบตกร่อง matte นะ
จะบอกว่าเนียนมาก pigment สีแน่นไหมคะ
แน่นมากนะรอบเดียวอยู่เลยไม่ต้องทับเลย
แน่นมาก โอเค คือจริง ๆ แล้ว Liquid Lip Velvet เนี่ยมีทั้งหมด 14 เฉดสีนะครับ สีที่น้องพลอยทาอยู่เนี่ย คือสีแดงเบอร์ 37 นะครับ ชื่อสีว่า Regiment Red เป็นแดงอมส้มนั่นเอง เพียงคุณเอาตัวไปที่เคาน์เตอร์ Burberry ซึ่งมีทั้งหมด 5 สาขาในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ 3,000 บาท รับไปเลยทันทีนะครับ ลิป Liquid Velvet สี Fawn นะฮะคือสีนี้ไซส์จริง ชมพู nude nude นะฮะ ที่จะดูมีความ seductive มาก ๆ เลย ดูสวยแบบไม่พยายามตามคอนเซปต์แท่งนี้ปกติมูลค่า 1,300 บาท จำกัดสิทธิ์เพียง 20 ท่านแรกต่อสาขาเท่านั้น สวยไม่กลัวกลัวไวเชื่อชัย
เชื่อชัย